มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านของนางเอกสาวสวยสุดสตรองที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงอยู่ในตอนนี้ ถึงแม้ชีวิตเธอจะมีดราม่าเข้ามามากมาย แต่เธอก็ผ่านมันไปได้อย่างสตรอง อย่างแมทภีรนีย์นั่นเองค่ะ สำหรับแมทภีรนีย์เป็นนางเอกสาวสวยหน้าคมหุ่นดีเธอกำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้ กับปมดราม่าการเลิกราของนางเอกซุปเปอร์สตาร์อั้มพัชราภา กับไฮโซโพกประธานวง ที่มีข่าวลือโยงถึงนางเอกมอ ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา และมุ่งเป้าไปที่แมทภีรนีย์ข่าวออกมาหนักมาก จนผู้จัดการส่วนตัวของเธอได้ออกมายืนยันว่า แมทกับไฮโซโพกรู้จักกันมานานแล้ว และเจอกันแค่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเท่านั้น ไม่ใช่มือที่สามอย่างที่ลือกันไป ส่วนนางเอกสาวอย่างแมทภีรนีย์ก็ได้ออกมาโพสต์สตอรี่ว่าเธอไม่ขอเงียบ ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจ พร้อมกับบอกหลังเกิดเรื่อง เธอได้ส่งข้อความไปหาอั้มพัชราภาเป็นการขอโทษแล้ว ส่วนหม่อมราชวงศ์แมนนฤมาศยุคล หรือหญิงแมนที่อยู่ในปาร์ตี้นั้นด้วย ก็ได้เขียนข้อความลงใน ไอ จี Story ว่า ขอช่วยอีกแรง ข่าวมั่วมากค่ะทุกคนเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แล้ว นี่ก็อยู่ด้วยทั้งคืน สงสารเพื่อนต้องมาโดนโยงแบบนี้ และยังได้โพสต์ภาพไฮโซโพกร่วมเฟรมแมทและหญิงแมนกับเพื่อนๆ ในงานวันเกิดของหญิงแมน พร้อมกับระบุข้อความว่า เพื่อนกันจ้า นี่รูปจากงานวันเกิด นอกจากนี้ สงกรานต์เตชะณรงค์แฟนหนุ่มของแมทภีรนีย์ยังได้ออกมาโพสต์ผ่านสตอรี่ ไอ จี ว่าไปกันใหญ่แล้วข่าว ไม่ได้มีอะไรเลยครับ น้องๆเขาเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับ ทางด้านแมทภีรนีย์ก็ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดแจนพัฒมนน้องสาวของสงกรานต์ว่า Happy Birthday แม่แจนคนดีค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจเธออย่างรัวๆ วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านแสนอบอุ่นของเธอ พร้อมกับบ้านของคุณแม่นี รวมไปถึงบ้านที่นอร์เวย์ด้วย จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของเธอ หลังใหญ่โต เป็นบ้านที่ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานของตัวเอง บรรยากาศรอบๆบ้านร่มรื่นกว้างขวาง มีสนามหญ้า เลี้ยงน้องหมาสุดน่ารักเอาไว้ด้วย มีภาพที่เธอนั่งเล่นอยู่กับน้องหมา มีสปริงบอร์ดเอาไว้กระโดดออกกำลังกาย ตั้งอยู่นอกบ้าน ภายในบ้านตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์และผ้าม่านสีเข้ม เป็นบ้านที่ดูเรียบง่ายและอบอุ่น สมกับเป็นบ้านที่แท้จริง เราจะเห็นภาพโมเมนต์แสนอบอุ่น ช่วงเวลาพักผ่อนอยู่บ้าน เธอดูสบายๆชิลๆกับคุณแม่และน้องหมา สำหรับในส่วนของห้องน้ำหรือห้องอาบน้ำยังคงตกแต่งแบบเรียบง่าย ด้วยการใช้สุขภัณฑ์สีขาวกับผนังปูนกระเบื้องสีเทา เป็นมุมเพื่อการพักผ่อนเวลาอาบน้ำ เรียกว่าเป็นบ้านอย่างแท้จริง เพราะมีคุณแม่ที่น่ารักคอยดูแล รวมไปถึงเหล่าน้องหมาในบ้าน เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจริงๆเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีบ้านอีกหนึ่งหลังที่ก่อนหน้านี้คุณแม่พัชนี คุณแม่ของแมทภีรนีย์ได้เผยภาพบ้านที่ต่างจังหวัด เช็คอินอยู่ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นภาพบ้านที่สร้างใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ระบุข้อความว่า แฮชแท็ก วีดใกล้แล้วใกล้แล้ว แฮชแท็ก บ้านพักนีชลา แฮชแท็ก สถาปนิกโดยคุณนี เน็ตล้วนๆ ทีมงานก่อโบกฉาบ โดยช่างสมชาย คู่ผัวเมียอึดมาก สนับสนุนช่างโดยเพื่อนร่วมรุ่นที่โลเทคโนโซเชียล แฮชแท็ก ขอบคุณนะครับ ปลอ ข้างใน เดี๋ยวไปดีกอล์ฟก่อนนะ เอาแบบเรียบง่ายสไตล์คุณนี ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย ชมว่าบ้านน่ารักเรียบง่าย ดูบ้านอยู่สบายมากๆ บางคนก็เข้าไปถามราคาก่อสร้างประมาณเท่าไหร่ เพราะอยากทำบ้านแบบนี้ แม่นีเองยังเข้าไปตอบด้วยว่า ราคาของบ้านหลังนี้อยู่ที่ สองแสน กลางๆเท่านั้น ไม่เพียงแค่นี้ แมทภีรนีย์ยังมีบ้านอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ สวยหรูตกแต่งตามสไตล์ยุโรป ที่เธอหมั่นบินไปหาครอบครัวที่ต่างแดนเป็นประจำ ซึ่งเป็นหลังที่แมทภีรนีย์อาศัยตั้งแต่ตอนเด็กๆ ก่อนจะมาทำงานในวงการบันเทิงไทย จนสามารถเก็บเงินซื้อบ้านของตัวเองได้นั่นเอง เป็นบ้านแสนอบอุ่นของนางเอกชื่อดังที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรง เรียกว่าเธอเป็นนางเอกสายสตรอง แม้ว่าจะมีข่าวถาโถมเข้ามามากมายเพียงใด เธอก็ผ่านไปได้ทุกสถานการณ์ แถมตอนนี้ยังได้รับกำลังใจจากแฟนคลับอย่างท่วมท้นอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ